คณะวิชาการจากสถาบันอุดมศึกษา 8 สถาบัน อาทิ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมถึงนักวิชาการอิสระ ได้รวมตัวกันในนามกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ โดยมีเจตนารมณ์ที่จะสร้างความรู้และขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไทย ทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมให้เป็นธรรมกับประชาชน ชุมชน และสังคมโดยรวมค่ะ ทั้งนี้มีอุดมการณ์ในการยึดมั่นการคุ้มครองปัจเจกบุคคลตามหลักนิติรัฐ การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคเท่าเทียมกันของประชาชน รวมทั้งส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง และที่สำคัญไม่เปิดช่องให้เกิดการผูกขาดอำนาจในสังคมไทย ซึ่งจุดยืนข้อแรกของกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเป็นสถาบันที่มีคุณค่าต่อสังคมและระบบการเมืองไทย
มองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็น สถาบันที่มีคุณค่าต่อสังคมและระบบการเมืองไทยนะครับไม่ใช่ประเด็นปัญหาของสังคมและการเมืองไทย มุมมองของกลุ่มเนี่ย เรามองสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นสถาบัน ไม่ได้มองในฐานะที่เป็น ปัจเจกบุคคล
ส่วนความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญา ที่หลายฝ่ายกำลังวิพากษ์วิจารณ์นั้น
แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่า
กลุ่มสยามประชาภิวัฒน์มองว่า
สามารถที่จะ
มาตรานี้เป็นบทบัญญัติที่มีความยาวนานและไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม
เป็นท่านจะนายอำเภอสิงห์เนตินะครับจากนิด้า
แต่เป็นระบบทุนนิยมที่ดำเนินการโดยพรรคการเมืองมากกว่า ดังนั้นรองศาสตราจารย์ทวีศักดิ์ สูตรกวาทิน จึงมองว่าเวลานี้ไม่เหมาะสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะยังมีบรรยากาศของความขัดแย้งค่ะ หากฝ่ายใดมีอำนาจก็จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของตนเอง จนกลายเป็นอาการผูกขาดอำนาจโดยทุนค่ะ